สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับครูณเดชน์อีกแล้วนะครับกับ aksononlearn นั่นเองครับยังอยู่ในคณิตศาสตร์ป .2 เหมือนเดิมนะครับวันนี้เพิ่มเติมคือถ้าใครจำได้ครั้งก่อนครูณเดชน์สอนเรื่องอะไรไปนะสอนเรื่องการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์นั่นเองซึ่งครั้งก่อนเนี่ยเราฝึกทำแบบฝึกหัดทำโจทย์ไปกันบ้างแล้วนะครับทีนี้ครูณเดชน์อยากมาเพิ่มเติมให้ตรงนี้ให้นักเรียนเนี่ยมีความแม่นยำมากขึ้นก็เลยพานักเรียนมาทำโจทย์เพิ่มเติมนะครับวันนี้โอเคนะถ้าใครพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำโจทย์กันครูณเดชน์ขออ่านคำสั่งให้ฟังก่อนข้อที่1เขาบอกว่าหาตัวไม่ทราบค่าที่ทำให้ประโยคสัญลักษณ์ต่อไปนี้เป็นจริงครับโอเคนะดังนั้นข้อที่1เป็นรูปอะไรฮะถ้าครูณเดชน์มองไม่ผิดน่าจะเป็นรูปนกเนาะโอเคนะฮะนกครับคูณกับ4ได้ผลลัพธ์เท่ากับ12จะได้นกเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยไหนลองตอบครูสิครับข้อนี้เป็นการคูณง่ายๆครับนักเรียนง่ายๆเลยนะนกเป็นตัวไม่ทราบค่าดังนั้นนักเรียนก็หาว่าอะไรหน้าที่คูณกับ4แล้วได้ผลลัพธ์เป็น12ขอสูตรคูณให้ชื่นใจหน่อยครับ3คูณกับ4เป็น12นั่นเองแสดงว่านกของนักเรียนจะมีค่าเท่ากับ3นั่นเองครับโอเคเนาะไม่ยากเนาะ ถ้าได้แล้วขอต่อข้อที่2ด่วนจีเลยพี่จ๋ามาดูครับข้อนี้ เขาบอกว่า7คูณกับผีเสื้อครับนี่ได้28แล้วถามว่าจะได้ว่าผีเสื้อเท่ากับเท่าไหร่ดันยังเป็นการคูณอยู่ยังไม่ยากครับ7คูณกับอะไรนะได้28ครับ7คูณกับมาแล้วตอบมาแล้วข้างหน้าเสียงดังมากลูกตอบ7คูณกับ4สุดยอดมากครับโอเคนะ ดังนั้นนักเรียนก็จะได้ว่าผีเสื้อของนักเรียนเป็นเลข4นั่นเองใส่ลงไปเลยโอเคนะครับขอต่อข้อที่3เลยครับ5คูณกับนกอีกแล้วครับครูเรียกไม่เหมือนกันกับข้อเมื่อกี้แล้วกันนะอันนี้เป็นนกชมพูแล้วกันนะโอเคนะมาดูครับข้อที่3 5คูณกับนกชมพูครับได้35เอาแล้วการคูณเหมือนเดิมไม่ยากครับคิดง่ายๆ5คูณกับอะไรนะนกชมพูได้35 5คูณโอ้โหข้างหลังตอบมาแล้วครับสุดยอดอีกแล้ว5คูณกับ7นั่นเองแสดงว่าเขาถามว่าจะได้ว่านกชมพูตัวนี้มีค่าเท่ากับ7นั่นเองครับใส่ไปเลยโอเคเนาะตอนนี้นักเรียนน่าจะได้แล้วนะครับโอเคนะข้อที่4ต่อเลยครับข้อนี้เป็นแมงปอครับนี่แมลงปอไม่แน่ใจว่าเขาเรียกแมลงปอหรือแมงปอนะโอเคนะแต่เรียกได้ทั้งสองอย่างนะครับโอเคนะมาดูข้อนี้ครับแมลงปอครับคูณกับ6ได้ผลลัพธ์เท่ากับ54ครับไหนนักเรียนลองตอบครูณเด่นซิว่าแมลงปอต้องเป็นเท่าไหร่นะ อะไรคูณกับ6แล้วได้ผลลัพธ์เท่ากับ54ครับนักเรียนเลข9นั่นเองสุดยอดครับแล้วนักเรียนก็ตอบไปเลยว่าจะได้ว่าแมลงปอเท่ากับ9นั่นเองครับ โอเคไหมทันเนาะ ทีนี้ข้อที่5ครับโอเคนะข้อที่5เป็นผึ้งครับนี่ผึ้งน่ารักแบ๊วๆเลยนะ ได้นักเรียนเคยโดนผึ้งต่อยไหมครับเคยโดนไหมเคยโดนผึ้งต่อยเนาะต่อยนานยังผึ้งต่อยนะโอเค <laughs> อ๋อไม่ใช่นะโอเคนะมาดูข้อที่5นะครับ9คูณกับผึ้งครับผึ้งสีเหลืองนะ9คูณกับผึ้งเราได้9ได้81นะครับ นักเรียนตอบครูสิครับว่า9คูณกับอะไรนะท่องสูตรคูณเลยครับแม่อะไรแม่9นั่นเอง9คูณกับอะไรนะได้81ครับ9คูณกับสุดยอดครับนักเรียนตอบมาแล้วว่า9คูณกับ9ดังนั้นผึ้งของนักเรียนก็จะมีค่าเท่ากับ9นั่นเองโอเคเนาะ ไปอย่างด่วนเลยครับข้อที่6นี่เป็นนกคล้ายๆเมื่อกี้เลยแต่ข้อนี้เป็นนกสีอะไรครับนกสีฟ้าโอเคนะ มาดูครับ นกสีฟ้าข้อนี้เริ่มเป็นการหารแล้วนะครับนักเรียนนะเดินถ้าเป็นการหารแล้วให้นักเรียนเขียนเป็นการอะไรนะจำได้ไหมเอ่ยการคูณครับสุดยอดมากนี่ข้างหลังช่วยครูนักเรียนตอบเต็มที่เลยนะเดินมาดูครับนกครับสีฟ้าหารด้วย3ครับได้ผลลัพธ์เท่ากับ7นักเรียนเขียนเป็นการคูณก่อนจับ2ตัวนี้มาคูณกันครับนักเรียนโอเคนะเดินถ้าใครทำไวๆแล้วนะจะได้ว่าเขียนเป็นการคูณจะได้ว่า3คูณกับ7ครับจะเท่ากับนกสีฟ้านั่นเองโอเคนะอ่ะผู้เล่นใส่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับผู้เล่นวาดนกไม่ได้นะไม่เหมือนเดี๋ยวไม่เหมือนโอเคนะดังนั้นแสดงว่านักเรียนทราบมาแล้วครับว่านกสีฟ้าของนักเรียนมาจาก3คูณกับ7ซึ่งสูตรคูณต้องมานะครับว่า3คูณกับ7เท่ากับ21ครับสุดยอดมากโอเคนะเดินได้มาแล้วครับว่านกสีฟ้าต้องเป็น21นั่นเอง ขอต่อข้อที่7เลยครับมาดูครับ ข้อนี้เป็นตัวอะไรนะคุณได้เห็นมองไม่ออกแล้วนะว่าเป็นตัวอะไรแต่เป็นแมลงสักตัวหนึ่งแล้วกันเนาะโอเคนะครับมาดูข้อที่7นะ56ครับหารด้วยแมลงตัวสีเขียวครับนักเรียนได้ผลลัพธ์เท่ากับ8ข้อนี้เจอการหารอีกแล้วครับไม่ค่อยชอบถูกไหมเขียนมันเป็นการคูณนั่นเองจับตัวไหนคูณกันครับนักเรียนนี่ไง นี่จับแมลงสีเขียวคูณกับ8ครับโอเคนะเดี๋ยวนักเรียนจะได้ว่า8คูณกับแมลงสีเขียวครูณเดชน์ให้เป็นช่องว่างครับจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น56นั่นเอง ไหนนักเรียนลองตอบครูสิครับว่า8คูณกับอะไรเอ่ยได้56 8คูณกับ8คูณกับ6ไม่ใช่นะครับ8คูณกับ7นั่นเองโอเคนะเดี๋ยวนักเรียนจะได้มาแล้วครับว่าไอ้แมลงตัวสีเขียวๆของครูณเดชน์มีค่าเท่ากับ7ครับสุดยอดมากนี่ โอเคเนาะไม่ยากใช่ไหมล่ะถ้าไม่ยากเหลืออีก3ข้อครับครูณเดชน์ให้นักเรียนนี้คิดก่อนล่วงหน้าเลยเร็ว3ข้อครูณเดชน์ให้10วิครับนักเรียนนับเวลาจับเวลาแล้วนะ10วิครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมดเวลา อ๋อคุณบอกหนูยังไม่ได้เริ่มเลยค่ะครูโอเคไหม ทำนะครับให้นักเรียนทำมาก่อนแล้วเดี๋ยวก็มาดูเฉลยพร้อมกับครูณเดชน์ไปนะครับมาดูข้อที่8ครับ เป็นผีเสื้อครับข้อนี้เป็นผีเสื้อสีชมพูนะปีกสีชมพูหารด้วย6ครับได้ผลลัพธ์เท่ากับ5เอาแล้วข้อนี้ก็ไม่ยากอีกเช่นเคยดังนั้นจับ นี่มันให้การหารมาจับเขียนเป็นการคูณครับนักเรียนจับ6คูณกับ5ครับจะได้ผลลัพธ์คือผีเสื้อนั่นเองนั้นจะได้ว่า6คูณกับ5ครับจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นผีเสื้อซึ่งนักเรียนตอบครูณเด่นครับว่า6คูณกับ5ได้เท่ากับ ข้างหลังยกมือนี่ดีมากเลยนะยกมือแล้วตอบ6คูณกับ5เป็น30ครับสุดยอดมากโอเคนะดังนั้นข้อที่8ก็จะได้มาแล้วครับว่าผีเสื้อของนักเรียนเนี่ยตัวนี้สวยๆตัวนี้เป็น30นั่นเองครับโอเคนะเหลือกี่ข้อเอ่ย2ข้อเท่านั้นครับโอเคนะสู้ไม่สู้สู้ไม่สู้ข้างหลังโอ้สู้นะโอ้ข้างหน้ายอมแพ้เขาไหมลูกไม่ยอมสู้กันลูกโอเคนะข้างหน้าข้างหลังฝั่งไหนเสียงดังกว่าฝั่งนั้นชนะลูกสู้โอเคนะขอข้อ9ครับ นี่เดี๋ยวครูจะให้แบ่งตอบนะข้อ9ให้ข้างหลังตอบลูกแล้วข้อ10ให้ข้างหน้าตอบฝั่งไหนเสียงดังกว่าฝั่งนั้นชนะเอาใจครูไปเลยโอเคนะมาดูข้อที่9ครับเป็นผีเสื้อเหมือนเดิมครับแต่เป็นผีเสื้อสีส้มๆครับนี่มาดูครับ ผีเสื้อหารด้วย4ได้ผลลัพธ์เท่ากับ6ครับข้างหลังข้อนี้ข้างหลังตอบนะครับต้องเขียนเป็นการอะไรครับลูกการคูณก่อนนี่ข้างหลังตอบมาแล้วนะครับว่าจะได้ว่า นี่จับ2ตัวนี้คูณกันถูกไหมเอ่ยเนาะ ตามที่ครูเรียนสอนไปเลยนะครับจะได้ว่า4คูณกับ6ครับจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นผีเสื้อนั่นเอง ตอบครูได้หน่อยข้างหลังครับขอเสียงดังๆฟังชัดๆหน่อยครับ4คูณกับ6ได้เท่ากับ โอ้โหสุดยอดปรบมือให้ครับผมนี่สุดยอดมาก4คูณกับ6ได้24นั่นเองแสดงว่านักเรียนก็จะได้ผีเสื้อตัวปีกสีส้มมาแล้วนะครับว่าผีเสื้อตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ24นั่นเองสุดยอดไปเลย โอเคนะดังนั้นข้อที่10ข้อต่อไปให้ข้างหน้าตอบบ้างข้างหน้าอย่ายอมแพ้เขานะครับเมื่อกี้ข้างหลังเสียงดังมากลูกโอเคนะข้างหน้าเป็นไงครับดังกว่านั้นมาลูกสู้เขา ข้อที่10เป็นแมลงเต่าทองนั่นเองปีกสีชมพูสีสันสวยงามนะครับมาดู ข้อที่10บอกว่า72ครับหารด้วยแมลงเต่าทองเท่ากับ9เอาแล้วครับเขียนเป็นการอะไรก่อนการคูณก่อนจะได้ว่าแมลงเต่าทองคูณกับ9แล้วได้ผลลัพธ์เท่ากับ72ครับนักเรียน ไหนตอบครูณเด่นสิครับข้างหน้าตอบครูณเด่นหน่อยเร็วอะไรเอ่ยคูณกับ9ได้ผลลัพธ์เท่ากับ72ไหนครับโอ้โหข้างหน้าเสียงดีมากลูกเลขอะไรครับเลข8นั่นเองสุดยอดมากแสดงว่านักเรียนจะทราบแล้วว่าแมลงเต่าทองข้อนี้มีค่าเท่ากับ8นั่นเองเห็นไหมว่าไม่ได้ยากตอนนี้นักเรียนทำโจทย์ไปพร้อมกับครูณเด่นคนนี้ไปแล้วกี่ข้อครับ10ข้อนั่นเองถือว่าเยอะไหมก็เยอะใช้ได้อยู่แต่ถ้าข้อไหนที่ครูณเด่นไม่ได้สอนไปฝากนักเรียนไปทำเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับโอเคนะ ดังนั้นครูเด่นขออีกหนึ่งหน้าได้ไหมครับได้ไหมคนเก่งของครูอีกหนึ่งหน้าได้ไหมเอ่ยได้นะครับโอเคคนไหนเก่งทำโจทย์พร้อมกับครูณเด่นอีกหนึ่งหน้าไปเลยครับไป ฟิวมาดูข้อนี้ครับ ข้อที่2ครับเขาบอกว่าหาจำนวนแทนรูปครับที่ทำให้ประโยคสัญลักษณ์ต่อไปนี้เป็นจริงก็คือหาตัวที่ไม่ทราบค่านั่นเองโอเคนะ ข้อนี้เขาให้เป็นถ้าคุณณเดชน์มองไม่ผิดก็คือเป็นอมยิ้มแล้วกันนะคุณณเดชน์อมยิ้มโอเคนะ อมยิ้มครับคูณกับ4แล้วได้ผลลัพธ์เท่ากับ36นักเรียนลองตอบครูสิครับ อะไรหน้าคูณกับ4ได้36ครับเลขโอ้สุดยอดตอบมาแล้วว่าตัวนี้มีค่าเท่ากับ9นั่นเอง9คูณ4เป็น36นะครับ ดังนั้นนักเรียนลองตอบครูสิครับว่าอมยิ้มครูณเดชน์ได้มาแล้วก็คือ9ครับนี่ต่อไปลูกอมสีส้มๆครับลูกอมสีส้มๆนักเรียนดูนะเราได้อมยิ้มมาแล้วอมยิ้มคือเลขอะไรครับเลข9เลข9เขาบอกว่าอะไรเอ่ย45ครับหารด้วยลูกอมสีส้มเท่ากับอมยิ้มก็คือเลข9นั่นเองฟังครูณเดชน์อีกหนึ่งรอบ45หารด้วยลูกอมสีส้มครับเท่ากับ9เอาแล้วเขาให้การหารมานักเรียนต้องเขียนเป็น เก่งมากครับการคูณก่อนโดยจับลูกอมสีส้มคูณกับเลข9นั่นเองโอเคนะเราจะได้ลูกอมสีส้มๆครับคูณกับ9แล้วได้ผลลัพธ์เท่ากับ45ครับ นักเรียนตอบครูณเดชน์ให้ชื่นใจหน่อยสิครับว่า ไอ้ลูกอมสีส้มของเรานั้นคือตัวเลขอะไรเอ่ยอะไรนะคูณกับ9แล้วได้45ครับเลข5นั่นเองสุดยอดมากครับ5คูณกับ9เป็น45ดังนั้นเมื่อกี้นักเรียนได้อมยิ้มมาแล้วเนาะต่อไปนักเรียนก็จะได้ลูกอมสีส้มมาแล้วครับว่าลูกอมสีส้มของเราเป็น5นั่นเองนี่โอ้โห ข้างหลังเรียนไปพร้อมกับครูณเดชน์สุดยอดมากโอเคนะข้างหน้าก็ตอบเก่งเหลือเกินโอเคนะดังนั้นทำไม่ได้ไม่ใช่แล้วถูกไหมครับต้องทำได้แล้วเนาะขอต่ออีกสักหนึ่งข้อครับข้อที่2เลยมาดูข้อนี้ครับ49ครับนักเรียนหารด้วยเป็น เป็นแท่งไม่รู้แท่งอะไรแล้วกันนะเขาเรียกว่าเป็นแท่งแล้วกันโอเคนะ49หารด้วยแท่งอันนี้ครับได้ผลลัพธ์เท่ากับ7นักเรียนต้องเขียนเป็นการคูณครับจะได้ว่า7ไปคูณกับแท่งตัว J ตัวนี้แล้วกันเนาะได้ผลลัพธ์เท่ากับอะไรเอ่ย49ครับนี่ ขอนักเรียนตอบครูให้ชื่นใจหน่อยครับ7คูณกับอะไรนะได้49 7คูณกับ7นั่นเองเก่งมากแสดงว่าไอ้แท่งตัว J ของนักเรียนเนี่ยมีค่าเท่ากับ7นั่นเองครับนี่ได้มาแล้ว โอเคนะได้มาแล้วดันเขียนครับแท่งตัว J ของนักเรียนเท่ากับ7ครับนี่ ต่อไปนักเรียนก็จะมีไอ้สีม่วงๆอยู่ครูณเดชน์ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรมันคือเผือกหรือเปล่ามันคือมันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะโอเคนะดังนั้นลองมาดูครับ เมื่อกี้นักเรียนทราบแล้วว่าไอ้ตัว J สีส้มๆของนักเรียนเนี่ยคือเป็นเท่าไหร่เป็น7ดังนั้นไอ้ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ครับนักเรียน เป็น7นั่นเองครูณเดชน์ก็เขียนมันไปแทนค่ามันให้เรียบร้อยครับโอเคนะทำไมเราถึงแทนค่าได้เพราะว่าเราทราบค่าของมันแล้วครับว่ามันคือ7นั่นเองนักเรียนก็เอาไปแทนให้เรียบร้อยเนาะแสดงว่าตรงไหนเป็นตัว J สีส้มๆของเราเนี่ยก็คือแทนเป็นเลข7นั่นเองครับแล้วนักเรียนตอบครูสิครับบรรทัดนี้ 7คูณกับไอ้สีม่วงๆครับนักเรียนได้56ครับตอบครูชื่นใจหน่อย7คูณกับอะไรนะได้56 7คูณกับ8นั่นเองเก่งมากครับ ดังนั้นนักเรียนจะได้มาแล้วว่าไอ้สี ม่วงๆของนักเรียนเมื่อกี้อ่ะมันจะมีผลลัพธ์เท่ากับ8เก่งมากครับนี่เป็นไงฮะ2ข้อยากไหมเอ่ยยากไหมไหนใครทันบ้างยกมือครับ โอ้โหข้างหลังยกมือกันเต็มเลยนะฮะข้างหน้าทันไหมเอ่ยข้างหน้าก็ทันใช่ไหมครับไหนทันนะครับโอเคนะงั้นตอนนี้ผ่านไปแล้ว2ข้อขออีกสักนิดหน่อยนะครับขอต่อข้อที่3ครับนักเรียน มาดูครับข้อนี้บอกว่า42ครับหารด้วยทีนี้เป็นอมยิ้มสีแดงนะครับนี่42ครับหารด้วยอมยิ้มสีแดงได้ผลลัพธ์เท่ากับ6ครับโอเคนะหาอมยิ้มสีแดงให้ครูณเด่นหน่อยสิครับ เขาให้การหารมาเขียนเป็นคูณก่อนเลยครับนี่จะได้ว่า เอาอมยิ้มสีแดงครับนักเรียนนี่ไปคูณกับอะไรไปคูณกับ6ครับจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ42นั่นเองโอเคนะซึ่งก้อนนี้เดี๋ยวนักเรียนจะไปซ้ำกับไอตัวสีม่วงๆเดี๋ยวครูจะใส่เป็นสีแดงให้แล้วกันครับนี่จะได้ทราบว่ามันคืออมยิ้มสีแดงนั่นเองโอเคนะเดินตอบครูไว้ชื่นใจหน่อยครับอะไรเอ่ยคูณกับ6แล้วได้ผลลัพธ์เท่ากับ42ครับอะไรครับ โอ้โหตอบมาแล้วเสียงดังมากลูกชัดเจนสุดยอดเลยตอบถูกด้วยคือเลข7นั่นเองครับแต่นักเรียนจะได้ว่าอมยิ้มสีแดงๆของนักเรียนเนี่ยมีค่าเท่ากับ7นั่นเองโอเคนะนั้นเติมไปเลยครับอมยิ้มสีแดงเป็นเลข7ครับนี่ แล้วนักเรียนก็เอาอมยิ้มสีแดงที่นักเรียนได้มาเมื่อกี้ไปแทนค่าเลยครับตรงนี้ครับ นี่คืออมยิ้มสีแดงใช่ไหมครับนักเรียนใช่ไหมเอ่ยใช่เนาะดังนั้นอมยิ้มสีแดงมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ7นักเรียนก็เขียนมันแทนด้วยเลขอะไรครับนักเรียนแทนด้วยเลข7นั่นเองดังนั้น7ไปคูณกับไอ้ลูกอมสีม่วงครับนักเรียน7คูณกับอะไรเอ่ยได้21 7คูณกับ โอ้โหสุดยอดอีกแล้วสูตรคูณหนูแม่นมากเห็นไหมคนไหนท่องสูตรคูณแม่นๆนะครับหนูจะเก่งคณิตศาสตร์ขึ้นมาทันทีเลยดังนั้นนักเรียนคนไหนที่ยังท่องสูตรคูณไม่ได้ตอนนี้ยังทันนะครับกลับไปรีบท่องสูตรคูณเลยไม่งั้นจะเรียนตามเพื่อนๆไม่รู้เรื่องนะครับดังนั้น7คูณกับ3ครับสุดยอดมากดังนั้น7คูณกับ3เป็น21นักเรียนก็จะได้มาแล้วว่าไอ้ลูกอมสีม่วงของเราเมื่อกี้เนี่ยเป็น3นั่นเองครับโอเคนะ ดังนั้นครูณเด่นขออีกหนึ่งข้อครับนักเรียนข้อที่4นั่นเองครับมาดูข้อที่4ครับบอกว่า8คูณกับลูกอมสีส้มครับได้64เอาแล้ว8คูณกับอะไรเอ่ยได้64โอ้โหไม่ต้องถามนักเรียนก็ตอบมาแล้วครับว่า8คูณกับ8นั่นเองโอเคนะแต่นักเรียนได้มาแล้วครับว่าลูกอมสีส้มคือ8ครับมา ต่อไปครับตรงนี้นักเรียนครับ นักเรียนมีลูกอมสีม่วงครับหารด้วยลูกอมสีส้มได้ผลลัพธ์เท่ากับ5ครับเอาแล้ว เฮ้ยนักเรียนครับนี่เขียนเป็นการหารให้เราทำเป็นการอะไรนะครับการคูณนั่นเองนักเรียนจับอันไหนคูณกันนี่2อันนี้ครับโอเคนะดังนั้นจะได้ว่าอะไรครับลูกอมสีส้มคูณกับ5ก็คือลูกอมสีส้มคือใครครับคือ8คูณกับ5เท่ากับลูกอมสีม่วงๆนั่นเอง แล้วนักเรียนตอบครูได้หรือยังครับ8คูณกับ5เป็น40นั่นเองสุดยอดมากแสดงว่านักเรียนจะได้ลูกอมสีอะไรมาแล้วครับสีม่วงออกมาเป็น40นั่นเองเป็นไงครับทำข้อสอบได้ไหมเอ่ยทำโจทย์ไปพร้อมกับครูนักเรียนได้ไหมครับทันไหมทันนะโอเคนะดังนั้นถ้าทันแล้วขออีกอ่ะสุดท้ายแล้วฮะอันนี้สุดท้ายแล้วนะครับขออีกนิดนึงนิดเดียวครับแค่นี้แค่นี้โอเคนะนิดเดียวครับนักเรียนมาดูครับโอเคนะเหลืออีก4ข้อนะครับนักเรียนมาดู ทีนี้เขาให้เอาจากข้างบนครับนักเรียนที่เราเติมค่ามาแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยซึ่งครูณเดชน์ขอไปเติมค่าให้ครบก่อนนะบางอันครูณเดชน์ลบออกไปแล้วนะครับตรงนี้ อ่ะครูณเดชน์ไปเติมค่าให้มันก่อนนะครับ เดินตรงนี้ลูกอมสีม่วงของเราข้อแรกได้เท่าไหร่เอ่ยได้9ครับโอเคนะแล้วก็ลูกอมสีส้มตรงนี้ได้ออกมาแล้วเป็นเท่าไหร่ครับเป็น5นั่นเองโอเคนะ อ่ะ เขาบอกว่าให้นักเรียนใช้จากข้อ1ถึงข้อ4นะครับมาตอบคำถามข้อ5ถึงข้อ8ครับผมมาดู ข้อที่5ครับ ตัว J สีส้มครับเท่าไหร่เอ่ยตัว J สีส้ม J สีส้มเท่ากับ7ครับนักเรียนยกมาครับแล้วตัวนี้เป็น7หารด้วยลูกอมสีแดงอมยิ้มสีแดงของเรานั่นเองเท่าไหร่ครับอมยิ้มสีแดงเป็น7ครับเอาแล้ว7หารด้วย7เท่ากับเท่าไหร่นะแต่นักเรียนต้องจับอะไรครับจับมาคูณเขียนเป็นการคูณนะต้องจับตรงนี้คูณกันครับ ดังนั้นคุณนักเรียนจะเขียนได้ว่า7ไปคูณกับนี่กล่องสี่เหลี่ยมหรือว่าช่องว่างของนักเรียนนะครับ7คูณกับช่องว่างครับจะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เอ่ยได้7ในนักเรียนตอบครูเรียนให้ชื่นใจครับ7คูณอะไรได้7ครับคูณง่ายๆเลยลูกคูณ1นั่นเองครับ ดังนั้นข้อที่5นักเรียนตอบมาแล้วครับว่าตรงนี้ผลลัพธ์ออกมาเป็น1นั่นเองเป็นไงเอ่ยยากไหมครับ ก็ไม่ยากถูกไหมครับดังนั้นขอต่อรัวๆเลยนะครับข้อที่6ครับ นี่ ลูกอมสีม่วงคือเลขอะไรเอ่ยเลข3ครับแทนไป3คูณกับไอ้ที่เป็นเผือกหรือมันไม่รู้นะที่คุณณเด่นสันนิษฐานไว้ก็คือเท่าไหร่ครับย้อนกลับไปดูนี่ครับเป็น8นั่นเองเดี๋ยวนักเรียนจะได้ว่า3คูณกับ8ข้อนี้สูตรคูณธรรมดาครับนักเรียน3คูณกับ8เป็นโอ้โหข้างหน้าไม่ยอมแพ้กันเลยทีเดียวเป็น24นั่นเองครับผมขออีก2ข้อสุดท้ายครับจบแล้ว ข้อที่7ครับนักเรียนมาดูสิครับ ว่า ไอ้ลูกอมสีม่วงของเราเท่าไหร่ครับ40ใช่ไหมเอ่ย40นะครับคุณนักเรียนเขียนนะ40ครับหารด้วยลูกอมสีส้มครับ ลูกอมสีส้มอยู่ในหน้าอยู่นี้ครับนี่ลูกอมสีส้มเป็น5นั่นเองแต่นักเรียนไปเป็น40หารด้วย5ครับเอาแล้ว เอาแล้ว นักเรียนต้องทำเป็นการอะไรก่อนนะ ค่อยเป็นการหารมาทำเป็นการคูณครับโดยจับ2ตัวนี้มาคูณกันจะได้ว่า5คูณกับอะไรเอ่ยแล้วได้ผลลัพธ์เท่ากับ40ครับนักเรียนตอบครูนักเรียนให้ชื่นใจอีกหนึ่งครั้งครับ5คูณกับโอ้โหสุดยอดมาก5คูณกับ8นั่นเองครับโอเคนะแสดงว่านักเรียนจะได้มาแล้วว่าไอ้ช่องตรงนี้ของเราคือเลข8นักเรียนก็เติมลงไปครับว่าก้อนนี้เท่ากับ8นั่นเองเหลือข้อสุดท้ายแล้วครับนักเรียนมาดูกันครับข้อสุดท้ายนะครับผม ข้อที่8ลูกอมสีส้มครับนี่เป็น8ครับ คูณกับอมยิ้มสีม่วงครับนักเรียนไปดูอมยิ้มสีม่วงของเราคือเท่าไหร่เอ่ยคือเลข9นั่นเองโอเคนะเดี๋ยว8ไปคูณกับ9ครับข้อนี้ไม่ยากครับนักเรียนสูตรคูณธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ8คูณกับ9เป็น แต่สูตรคูณต้องแม่นนะ8คูณกับ9เป็น72สุดยอดมากดังนั้นตรงนี้นักเรียนก็เติมเลข72ไปเลย เป็นไงครับ เราทำโจทย์มาเยอะแล้วจบแล้วนะครับโอเคนะดังนั้นวันนี้ครูณเดชน์ขอถามนักเรียนก่อนใครมีคำถามจะถามตรงไหนครูณเดชน์ไหมเอ่ยป.2 ครับมีคำถามไหมลูก ข้างหลังไหนช่วยครูณเดชน์ตอบหน่อยลูกมีไหมครับไม่มีข้างหน้ารู้เรื่องไหมครับรู้เรื่องนะโอเคนะดังนั้นถ้าวันนี้รู้เรื่องแล้วยังมีส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะครับให้นักเรียนไปทำมาก่อนล่วงหน้าแล้วกันนะครับโอเคนะแล้วข้อไหนไม่มั่นใจถามครูหรือถามผู้ปกครองก็ได้อย่าลืมใช้ควบคู่กับหนังสือของอักษรป.2 เล่มที่2นั่นเองครับผมถ้าในเมื่อหลายคนไม่มีคำถามแล้วนั้นครูณเดชน์ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกับครูณเดชน์ใหม่ในคาบต่อไปครับวันนี้ครูณเดชน์ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education